เรามีแผนที่จะทำเวอร์ชั่นถัดไปจากส้มทั่วไทยครับ ถามว่าส้มทั่วไทยเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3คืออะไร เราจะมีหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าคล้ายๆสมุดพกสส คำถามก็คือที่ผ่านมามักจะมีเสียงของประชาชนตั้งคำถามถึงพวกเราครับว่าโอ้ยสสพรรคส้มเลือกไปแล้วเนี่ยไม่เห็นในพื้นที่เลยไปทำงานอะไรตรงไหนอยู่นะครับแต่เรารู้ฮะว่าสสพรรคเราทำงานกันหนักมาก แต่บางทีประชาชนอาจจะไม่เห็น หรือเราไม่ได้มีหน้าเว็บไซต์หน้าใดด้านหนึ่งที่คอยรวบรวมผลงานทั้งหมดของเขา นะครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการลงพื้นที่ของเขาที่เราแสดงผลลัพธ์เป็นแบบ area base แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะทำอีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้า person base personnel base ก็คือเอาหน้าสสขึ้นมาเลย นะครับแล้วก็กางลงมาตอนนี้พรรคประชาชนเป็นพรรคแรกในประเทศไทยนะครับพูดด้วยความภาคภูมิใจมาก ที่เรา API ข้อมูลเข้าไปที่สภาได้โอ้มันดูยากมากเลยนะประเทศนี้ แต่เราทำได้แล้วนะเราทำได้แล้ว คือในโลกเอกชนมันดูปกติเนอะการ API เนี่ยแต่การ API กับภาครัฐนี่มันดูยากนะแต่ผมเชื่อว่าเราเป็นพรรคแรกในประวัติศาสตร์นะที่เรา API ข้อมูลกับสภาได้แล้ว ไม่ทำหนังสือขอประธานวันนอร์ตรงไปตรงมานะขอประธานสภาฮะแล้วก็ประธานอนุมัติแล้ว ตอนนี้ข้อมูลการประชุมสภานะครับการลงมติการประชุมกรรมาธิการการขับเคลื่อนงานทุกอย่างของสสเราในสภาข้อมูลอยู่กับพรรคแล้วนะครับแล้วเราสามารถที่จะนำมาแสดงผลได้เพราะนั้นต่อไปสิ่งที่เราอยากทำครับ ลดภาระการจะต้องทำรายงานตัวเองของสสลงให้น้อยที่สุดปล่อยให้สสเอางานเหมือนที่เรามีนโยบายคืนครูให้ห้องเรียนใช่ไหมเราคืนสสให้ประชาชนดีไหมฮะนะ เราคืนสสให้ประชาชน ไม่ต้องให้สสมานั่งทำรายงานครับ คุณโฟกัสงานคุณไปนะแล้วเดี๋ยวเราเอาข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับจากสภามาแสดงผล รวมถึงการลงพื้นที่ของสสก็จะอยู่ในหน้านี้ ฟีดโซเชียลมีเดียของเขาก็จะอยู่ในหน้านี้ว่าคุณสื่อสารอะไรบ้างอนาคตคุณเสนอกฎหมายอะไรบ้างก็จะอยู่ในหน้านี้เป็นหน้าสมุดพกสส โปรเจกต์แรกครับใครที่เก่ง UX UI Design อยากจะออกหน้าเว็บไซต์หน้าแบบเว็บไซต์สมุดพกสสให้กับเรายินดีฮะนี่คือโปรเจกต์แรกนะฮะแอบขายตรงนี้ก่อน นะฮะ มีอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับพรรคด้วยนะครับก็คือในเรื่องของกระบวนการการคัดเลือกผู้สมัครซึ่งผมยังไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวให้ปันเจมาเล่าเนาะ เล่าเกี่ยวกับอบจ.นิดนึงนะฮะ เรื่อง City Data Platform อันนี้หลายๆท่านน่าจะพอทราบข่าวอยู่แล้วผมข้ามไปเลยเนาะผมเอาอันนี้พี่กดสไลด์ไปได้เลย ใช้เวลาสั้นๆนิดเดียวครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับคือเว็บทั่วไทยที่ตอนนี้ Go Live แล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่า UX UI ของหน้านี้ได้มาจากอาสาสมัครที่ช่วยกันออกแบบ นะครับสมัครที่ช่วยกันออกแบบแล้วก็ ปาล์มอาจจะเป็นคนหลักที่เป็นคนขึ้นโค้ดให้นะครับถามว่าตัวเว็บทั่วไทยเนี้ย พูดโดยสรุปมันคืออะไรนะครับสิ่งที่ผมต้องการนะตอนนี้ก็คือเอาเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยทำยังไงให้ทุกองคาพยพของพรรคไม่ว่าจะเป็นคนในคนนอกผู้สนับสนุนพรรคสมาชิกพรรคทุกคนในประเทศนี้เห็นว่าเรากำลังขับเคลื่อนพรรคไปในทิศทางใดอยู่ ถ้าทุกท่านเข้าไปในเว็บทั่วไทย .peoplesparty.or.th ณวันนี้ จะเห็นพื้นที่แผนที่ประเทศไทยที่มีพื้นที่ส้มๆแบบนี้ครับบอกว่าในแต่ละเดือนทีมจังหวัดไหนจัดกิจกรรมมากน้อยเห็นสสเห็นสทเห็นสจเห็นทีมจังหวัดของพรรค นะครับลงพื้นที่ตรงไหนบ้างก็จะมีจุดขึ้น นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันแรก ผมแอบขายของนิดนึง นะครับ ที่วันนี้มีโปรเจกต์ที่แย่งปันเจมาพูดนะครับ นิดนึงนะฮะอันนี้อยากขายเองส่วนตัวเรามีแผนที่จะทำเวอร์ชันถัดไปจากส้มทั่วไทยครับ ถามว่าส้มทั่วไทยเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3คืออะไร เราจะมีหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าคล้ายๆสมุดพกสส คำถามก็คือที่ผ่านมามักจะมีเสียงของประชาชนตั้งคำถามถึงพวกเราครับว่าโอ้ยสสพรรคส้มเลือกไปแล้วเนี่ยไม่เห็นในพื้นที่เลยไปทำงานอะไรตรงไหนอยู่นะครับแต่เรารู้ฮะว่าสสพรรคเราทำงานกันหนักมาก แต่บางทีประชาชนอาจจะไม่เห็น หรือเราไม่ได้มีหน้าเว็บไซต์หน้าใดด้านหนึ่งที่คอยรวบรวมผลงานทั้งหมดของเขา นะครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการลงพื้นที่ของเขาที่เราแสดงผลลัพธ์เป็นแบบ area base แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะทำอีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้า person base personnel base ก็คือเอาหน้าสสขึ้นมาเลย นะครับแล้วก็กางลงมาตอนนี้พรรคประชาชนเป็นพรรคแรกในประเทศไทยนะครับพูดด้วยความภาคภูมิใจมาก ที่เรา API ข้อมูลเข้าไปที่สภาได้โอ้มันดูยากมากเลยนะประเทศนี้ แต่เราทำได้แล้วนะเราทำได้แล้ว คือในโลกเอกชนมันดูปกติเนอะการ API เนี่ยแต่การ API กับภาครัฐมันดูยากนะ แต่ผมเชื่อว่าเราเป็นพรรคแรกในประวัติศาสตร์นะที่เรา API ข้อมูลกับสภาได้แล้ว ไม่ทำหนังสือขอประธานวันนอร์ตรงไปตรงมานะขอประธานสภาฮะแล้วก็ประธานอนุมัติแล้ว ตอนนี้ข้อมูลการประชุมสภานะครับ การลงมติ การประชุมกรรมาธิการ การขับเคลื่อนงานทุกอย่างของสสเราในสภาข้อมูลอยู่กับพรรคแล้วนะครับแล้วเราสามารถที่จะนำมาแสดงผลได้ เพราะฉะนั้นต่อไปสิ่งที่เราอยากทำครับ ลดภาระการจะต้องทำรายงานตัวเองของสสลงให้น้อยที่สุด ปล่อยให้สสเอางาน เหมือนที่เรามีนโยบายคืนครูให้ห้องเรียนใช่ไหมเราคืนสสให้ประชาชนดีไหมฮะนะ เราคืนสสให้ประชาชน ไม่ต้องให้สสมานั่งทำรายงานครับ คุณโฟกัสงานคุณไปนะแล้วเดี๋ยวเราเอาข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ จากสภามาแสดงผล รวมถึงการลงพื้นที่ของสสก็จะอยู่ในหน้านี้ ฟีดโซเชียลมีเดียของเขาก็จะอยู่ในหน้านี้ว่าคุณสื่อสารอะไรบ้าง อนาคตคุณเสนอกฎหมายอะไรบ้างก็จะอยู่ในหน้านี้ เป็นหน้าสมุดพกสส โปรเจกต์แรกครับ ใครที่เก่ง UX UI Design อยากจะออกหน้าเว็บไซต์ หน้าแบบเว็บไซต์ สมุดพกสสให้กับเรา ยินดีฮะนี่คือโปรเจกต์แรกนะฮะแอบขายตรงนี้ก่อน นะฮะ มีอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับพรรคด้วยนะครับ ก็คือในเรื่องของกระบวนการการคัดเลือกผู้สมัคร ซึ่งผมยังไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวให้ปันเจมาเล่าเนาะ เล่าเกี่ยวกับอบจนิดนึงนะฮะ เรื่อง City Data Platform อีกหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจในงานท้องถิ่นครับ ไอ้เรื่องเปิดเผยข้อมูลงบประมาณเรื่องอะไรพวกนี้มัน basic แล้วเนาะแต่คำถามก็คือเราจะเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนมากกว่านี้ได้ยังไง ทุกท่านทราบไหมว่าการใช้จ่ายงบประมาณทุกอย่างเนี่ยนอกจากต้องยกร่าง TOR รอผู้รับเหมามาประมูลแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากมากเหมือนกันไม่แพ้กัน ก็คือการตรวจรับงานจ้างใช่ไหมครับ การตรวจรับงานจ้างที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้รูปแบบคณะกรรมการเนาะซึ่งตอนเขาตรวจรับกรรมการลงความเห็นกันยังไง มันไม่เคยมีใครรู้ใช่ไหมครับ จะดีกว่าไหมถ้าเรามีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทุกถนนทุกไฟโซลาร์เซลล์ทุกโปรเจกต์ทุกอย่างที่ลงในพื้นที่ในเทศบาลต่างๆเนี่ยตอนตรวจรับงานจ้างให้ประชาชนก็ไปมีส่วนร่วมด้วย จะดีกว่าไหมถ้าเราออกคำสั่งในฐานะนายกในนามนายกว่าการตรวจรับงานจ้างของเทศบาลต่อจากนี้ทุกอย่างต้องมีความเห็นของประชาชนในพื้นที่มาประกอบ เฮ้ยดูซิคุณทำถนนใหม่อะฝาท่อหน้าบ้านฉันเสียหรือเปล่าผู้รับเหมารับผิดชอบไหม อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากผลักดันให้เกิดขึ้น เราอยากจะมีแผนที่แบบนี้ในเขตเทศบาลแล้วเราเห็นเลยว่าในแต่ละปีงบประมาณมีโครงการไหนที่ลงในพื้นที่บ้างโปรเจกต์ไหนดำเนินการอยู่โปรเจกต์ไหนกำลังจะตรวจรับงานจ้างเราให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการตรวจรับงานจ้างได้นะครับอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างเนาะ กับแพลตฟอร์มของท้องถิ่นดิจิตอลนะครับ ทุกๆงานที่วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนะครับผมยกตัวอย่างเพียงแค่นี้พอนะครับไม่อยากใช้เวลาเยอะนะครับอยากจะบอกว่า Impact ของมันมากกว่าแค่ที่หนึ่งที่ Impact ของมันไม่ได้หมายถึงแค่อบจ.ลำพูนที่เดียว นะเพราะความสวยงามของแพลตฟอร์มดิจิตอลคือมันสามารถสเกลได้ อนาคตที่พวกเราวาดฝันไว้ก็คือทุกๆที่ที่เราเข้าไปบริหารเราอยากจะมีแผนที่แบบนี้ที่กดเข้าไปแล้วท้องถิ่นทุกๆที่เราสามารถมองเห็นงบประมาณที่ลงไปนะครับมองเห็นการตรวจรับงานจ้างของประชาชนในพื้นที่มองเห็นการทำงานในพื้นที่ของสจของสทของสสขององค์คาพยพของพรรคประชาชนทุกอย่าง นะครับอันนี้คือ grand concept ของมันนะครับที่ผมเชื่อว่า แพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอะไรหลายๆอย่างได้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจในงานท้องถิ่นครับ ไอ้เรื่องเปิดเผยข้อมูลงบประมาณเรื่องอะไรพวกนี้มัน basic แล้วเนาะแต่คำถามก็คือเราจะเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนมากกว่านี้ได้ยังไง ทุกท่านทราบไหมว่าการใช้จ่ายงบประมาณทุกอย่างเนี่ยนอกจากต้องยกร่าง TOR รอผู้รับเหมามาประมูลแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากมากเหมือนกันไม่แพ้กัน ก็คือการตรวจรับงานจ้างใช่ไหมครับ การตรวจรับงานจ้างที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้รูปแบบคณะกรรมการเนาะซึ่งตอนเขาตรวจรับกรรมการลงความเห็นกันยังไงมันไม่เคยมีใครรู้ใช่ไหมครับ จะดีกว่าไหมถ้าเรามีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทุกถนนทุกไฟโซลาร์เซลล์ทุกโปรเจกต์ทุกอย่างที่ลงในพื้นที่ในเทศบาลต่างๆเนี่ยตอนตรวจรับงานจ้างให้ประชาชนก็ไปมีส่วนร่วมด้วย จะดีกว่าไหมถ้าเราออกคำสั่งในฐานะนายกในนามนายกว่าการตรวจรับงานจ้างของเทศบาลต่อจากนี้ทุกอย่างต้องมีความเห็นของประชาชนในพื้นที่มาประกอบ เฮ้ยดูซิคุณทำถนนใหม่อะฝาท่อหน้าบ้านฉันเสียหรือเปล่าผู้รับเหมารับผิดชอบไหม อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากผลักดันให้เกิดขึ้น เราอยากจะมีแผนที่แบบนี้ในเขตเทศบาลแล้วเราเห็นเลยว่าในแต่ละปีงบประมาณมีโครงการไหนที่ลงในพื้นที่บ้างโปรเจกต์ไหนดำเนินการอยู่โปรเจกต์ไหนกำลังจะตรวจรับงานจ้างเราให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการตรวจรับงานจ้างได้นะครับอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างเนาะ กับแพลตฟอร์มของท้องถิ่นดิจิตอลนะครับ ทุกๆงานที่วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนะครับ ผมยกตัวอย่างเพียงแค่นี้พอนะครับ ไม่อยากใช้เวลาเยอะนะครับ อยากจะบอกว่า Impact ของมันมากกว่าแค่ที่หนึ่งที่ Impact ของมันไม่ได้หมายถึงแค่อบจ.ลำพูนที่เดียว นะเพราะความสวยงามของแพลตฟอร์มดิจิตอลคือมันสามารถสเกลได้ อนาคตที่พวกเราวาดฝันไว้ก็คือทุกๆที่ที่เราเข้าไปบริหารเราอยากจะมีแผนที่แบบนี้ที่กดเข้าไปแล้วท้องถิ่นทุกๆที่เราสามารถมองเห็นงบประมาณที่ลงไปนะครับมองเห็นการตรวจรับงานจ้างของประชาชนในพื้นที่ มองเห็นการทำงานในพื้นที่ของสจของสทของสสขององค์คาพยพของพรรคประชาชนทุกอย่าง นะครับ อันนี้คือ grand concept ของมันนะครับที่ผมเชื่อว่า แพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า